ผมว่านะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะ หาของสวยๆมา มาเอาไว้ในสวนเราได้นะ ง่ายๆเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย ต้นไม้ที่ราคาสูงๆใช่ไหม ตอนนี้ราคามันก็แบบ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมากอะเนี่ยอย่างต้นเนี้ย โอ้ยสมัยก่อนเนี่ยแย่งกันตบตีกันแทบตายกว่าจะได้นะ อืม ต้น ต้นยิมด่างที่เป็นคริสซาต้านะ แล้วคุณเห็นไหม สีมันสวยไหม ต้นนี้เขียวน้อย ต้นนี้เขียวน้อยมาก แล้วก็ได้ ได้สีเหลืองๆอ่อนๆนะ เออมันก็น่ารักดี คือ ต้นระดับเดียวกันเนี่ยเขาไปถึงไหนกันหมดแล้วมีไอ้ต้นเนี้ย ไปไม่ถึงไหน เพราะว่ามันด่างเยอะ แล้วเมื่อก่อนเนี้ยซื้อกันเป็นหลักพันเลยนะ เฮ้ยฮาโวเทียเนี่ย แหมมีมีมีมาถามฮาโวเทียฮาโวเทียรอดเว้ยแต่แต่ก็ต้องหาวิธีให้มันโตไงมันรอดแล้ว นะนี่ ฉะนั้นพวกนี้นะคุณสามารถที่จะ ไปซื้อมาแล้วเลี้ยง มันสวยดีนะ มันสวยดีมันเป็นตัวที่ เออ เอาคุณใส่กระถางสวยๆนะ แล้วก็มันก็จะโอเคสวัสดีครับทุกทุกท่าน นะ อืม ไอการที่เลี้ยงฮาโวเทียรอดหรือไม่รอดเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องของดินอากาศน้ำแดด มันก็เกี่ยวข้องกันหมดนั่นแหละ นะครับ แต่ว่า ไปซื้อดินเข้ามาแล้วไม่ผสมดินเองเพราะว่าถ้าผมผสมดินเองผมก็ผสมเป็นดินจิมใช่ไหม แล้วผมก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยมันก็ยังไม่ดีแต่พอเป็นเป็นดินที่สำหรับฮาโวเทียจริงๆอ่ะเออเลี้ยงรอด สวัสดีคุณแจ็คอืมคุณแจ็คคุณโอนะ ใครว่างๆก็เข้ามาสนุกสนานกันนะครับ สนุกสนานกัน วันนี้เรากำลังจะมาชวนกัน ไปซื้อพวกนี้มา มาเลี้ยงในในสวนเรานะ ซึ่งมันสวยนะอ่ะเนี่ย ต้นนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกต้นหนึ่ง อ่ะ จะต้องขยับกล้องนิดนึงอ่านี่ นี่เห็นไหม สวยไหมสวยไหม คุณหากระถางน่ารักน่ารักมาใส่นะเนี่ยกระถางแบบเนี้ยกระถางเนี้ยคุณคุณเอามาใส่อะ สวยดีน่ารักดี มันก็เพลินดีมัน เพลินหูเพลินตาดีมัน ราคาไม่แพงเนี่ย คุณเอามาใส่กระถางรวมกันเนี่ยไม่กี่ร้อยเอง นะคุณเลี้ยงเลี้ยงไปมันโตขึ้นมาหงีงองอแบบนี้สวยไหมล่ะ สวยไหม อืม แล้วก็ มันทำให้เราก็มีความสุขในการเลี้ยงใหม่ๆ อ่า ผมชวนให้คุณเลี้ยงฟอร์มกอกันนะเพราะว่า เมื่อก่อนเนี้ยผมดูคนที่เขาเลี้ยงฟอร์มกอ แล้วตอนที่ ยิมมันราคาสูงๆเนี่ยมันไม่มีโอกาสเป็นฟอร์มกอหรอกเพราะว่า เราก็จะเด็ด เด็ดหน่อไปชำเอามาขายใช่ไหม ตอนเนี้ยหน่อมันก็ไม่ได้แพงเราเลยไม่ค่อยเด็ดพอไม่ค่อยเด็ดก็ปล่อยเป็นฟอร์มกอ มันก็สวยดี นะ นี่นี่ดูดิดูดิ สวยไหม สวยเนาะ เออใครมีอะไรก็ถามได้คุยได้ พูด มาคุยเล่นๆยังได้ไม่ต้องกระบองเพชรยังได้เลย อืม นะ นี่สวยไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง จริงๆ ไอ้ต้นที่กำลังจะให้ดูเนี่ยนี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผม ไลฟ์วันนี้เลยนะนี่ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ อุ้ย เดี๋ยวขอหยิบก่อน หยิบไม่ได้หนัก นี่ต้นนี้ครับ สวยไหม แล้ว แล้วสังเกตเถอะ พี่ทานข้าวหรือยัง อืม เช้านี้ยังไม่ได้ทานครับแต่ว่าทานอย่างอื่นแล้ว อืม สังเกตเถอะนะไอ้ต้นเนี้ย มันลายมันชัด และและสังเกตอย่างหนึ่งนะต้นที่ เอามาเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้นี่นะ ต้อง ต้องไม่ต้องไม่ออก หน่อที่ตามหัวมัน เห็นป่ะพอต้นเนี้ยหน่อไม่ออกตามหัวใช่ไหม มันออกตามตามเนี้ยตามโคนมันเนี่ย เดี๋ยวเราเลี้ยงดีๆนะแต่ต้องคอยเด็ดบ้างนะเด็ดเด็ดไอ้ต้นที่มันทำให้ทรงต้นมันมันเสียเนี่ย อันนี้ต้องเด็ด นะครับ สวยไหมสวยไหมเนี่ยเนี่ย ผมเห็นเมื่อก่อนเนี้ย ผมเห็นแต้มสีเขาจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะเพชรแต้มสีอะ ช้ำหน่อโอ้เดี๋ยวก่อนมองไม่เห็น ช้ำหน่อเป็น เปียบีจากแม่กราฟยังไงให้ออกรากครับ โอ้โห ยากครับ ยากครับยาก เรียกว่ายาก เอาอย่างนี้เวลาชำรากนะ คุณต้องทำให้มันอดน้ำก่อน เช่น เช่น เวลาที่คุณกราฟไม้เป็นมันมันมันเป็นไม้กราฟใช่ไหม คุณทำการอดน้ำมันก่อน คุณอย่าเลี้ยงให้มันอิ่มน้ำ อดน้ำสัก เดือนหนึ่ง แล้วค่อยเด็ดชำ ไอตอนเด็ดชำอะหน่อมันก็จะ เหมือนกับมันอดน้ำมาเดือนใช่ไหม แล้วคุณก็ปล่อยให้มันคุณทายาเร่งรากเสร็จนะ แล้วคุณก็ปล่อยให้มันแห้งๆไปอีก สองสัปดาห์ แล้วค่อยชำ แล้วก็ต้องรอให้หน่อขนาดใหญ่ก่อน นะ อย่ารีบหน่อไม่ควรต่ำกว่าสองเซน ไม่ควรต่ำกว่าสองเซนนะพวกไม้กราฟเนี่ย นะครับ แล้ว แล้วถ้า เป็นหน่อไม้กราฟ มันก็ต้องเขียวจัดๆด้วยนะ ไอ้ประเภทเขียวเฉพาะยอดทำไม่ได้นะทำไม่ได้ อืม ประมาณนี้นะ คุณลองไปดูใน อืม ใน อืมมันพูดไม่ได้วะ ในบ้านบ้านแดงนะ Cactus Home มันจะมี การชำ Pink Diamond นี่สวยไหมสวยไหม วิธีแล้วแล้วผมบอกเลยว่า ตอนนี้เราซื้อแบบนี้มาทำให้มันใหญ่ใหญ่ใหญ่อลังการงานสร้างนะ มันจะสวย มันจะสวย สวยดี เลี้ยงเพลินๆนะครับสวยไหมเอออ่ะต้นนี้ไม่มีชื่อโคนนะคุณแจ็ค เป็นไม้เมล็ด นี่ อีกต้นหนึ่ง อ่า เนี่ยคุณดู top view มันเนี่ยเห็นไหม ไม้พวกเนี้ยเวลามันไม่ออกยอดมันออกที่โคนใช่ไหมโคนมันก็จะออกแล้วก็ปล่อยมันโตไปเรื่อยๆนะ มันก็จะเริ่มสวย จริงๆเรามาเลี้ยงไม้ฟอร์มกอกัน มันสวยจริงนะมันค่อยๆสวยค่อยๆสวย แล้วมันก็โตมาพอมันเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่เนี่ยมันอลังการเนี่ยโอ้โห มันสวยมากสวยมาก อ่ะเนี่ย หาไม้ จริงๆไม่ต้องเป็นลายอย่างที่เขาบอกกันหรอกนะอย่างเนี้ย ผมว่าลาย invert เนี่ย ก็สวยเนี่ยลาย invert เห็นนะ ลายเหมือน Red Tiger เลยนะแต่ต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ เอ้ยตัวนี้เป็นไม้หน่อไม่ใช่ไม้เมล็ด แต่ก็ลายคล้ายๆ Red Tiger แต่ไม่ใช่ Red Tiger นะครับ ผมได้มาจากเจ๊เล็บแดง สวยไหม ไปเจอกันที่สุพรรณไง แล้วก็เขาเด็ดมาให้หน่อนึง ดูดิ สวยไหม เนี่ย ทีนี้ ทีนี้เวลาที่คุณเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเนี่ย ไอ้ตรงหัวที่มันอยู่เป็นหน่อมันเนี่ย ต้องคอยระวังเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นโรคเนี่ยนะ แต่ถ้าแห้งแล้วก็ปล่อยมันแต่ถ้าคุณจะเอาชัวร์ๆนะคุณเด็ดทิ้งเลยอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเด็ดทิ้งเลย เนี่ย ถ้ามันเริ่มเห็นเป็นรอยโรคแบบนี้นะเด็ดทิ้งเลย แล้วก็จะทำให้ปลอดภัยเพราะว่าพวกฟอร์มกอเนี่ยบางทีมันเน่าที่หน่อเนี่ยตายเรียบเลย ที่บ้าน พี่บ๊อบมี Red Tiger มีสิ ทำไมไม่มีมี เป็น Red Tiger โคนสวยด้วยแหละ แต่ แต่ Red Tiger เนี่ยแม้จะ แม้จะชำเป็นหน่อแล้วนะ การออกหน่อ ก็ยากมาก Red Tiger ทำไมเป็นไม้ที่ อมตะตลอดกาลเพราะว่า มันให้หน่อยากมาก ขอชม Red Tiger ครับพี่โอ้โหมันอยู่ไกลอ่ะ มันอยู่ไกล คราวหน้าได้ไหม คราวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นซีรีส์ Red Tiger เลย เอาวะ Red Tiger นี่โตยาก โตช้า ออกหน่อยาก มันเข้ามันเข้าแก๊ปของไม้ราคาแพงไงนะแต่ตอนนี้ Red Tiger ราคาถูก แต่ความยากก็ยังเหมือนเดิม แต่ความคลาสสิกนี่สุดยอด ผมบอกเลยนะ Red Tiger เนี่ยเป็นไม้ที่คลาสสิกสุดยอดเลยนะ อ้าว เดี๋ยววันไหนดีวะ วันไหนดีวะ จะเอามาเป็น เอามาให้ดูเนาะ วันไหนดีอะ พรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้ทำซีรีส์ Red Tiger เลย นะพรุ่งนี้นะ เวลาเดี๋ยวกัน เออประมาณนี้นะสิบโมงนะ สิบโมงนะ ประมาณสิบโมง อ้าวมีอะไรอยากดูก็ก็บอกมาเพราะว่า แต่ถ้าให้ดูขณะที่จะไลฟ์อย่างนี้แล้วก็เอามาให้ดูเนี่ยมันต้องเดินไปขี้เกียจเดิน แล้วก็เดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้เอามาให้ดูนะ อืม โอเค วันนี้เราคุยกันสนุกสนานแค่นี้ นะ สวัสดีครับ